ยินดีต้อนรับสู่ The Jolly Online Cyber Red Flags Edition ช่วงนี้ถ้าใครกำลังหางานอยู่ น่าจะเคยเห็นข้อเสนอแบบนี้ผ่านตาบ้างนะคะ งานง่าย ทำจากที่บ้าน รายได้ดี แล้วก็เขาตอบกลับเร็วมากค่ะ ฟังดูเหมือนจะโชคดีใช่ไหมล่ะคะ แต่หลายครั้งนี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหา งานดีเงินดีมีอยู่จริงค่ะ แต่สิ่งที่เราควรถามคือ ทำไมโอกาสแบบนั้นถึงมาเจอเราง่ายและเร็วขนาดนี้ ในช่วงที่คนหางานมีจำนวนมาก แต่ตำแหน่งงานไม่ได้เพิ่มตาม ช่องว่างตรงนี้เองค่ะ ที่ทำให้มิจฉาชีพแทรกตัวเข้ามาได้ง่ายมาก จากประสบการณ์ตรงของเรานะคะ มีอยู่สามรูปแบบด้วยกันที่เจอกันบ่อยมากในช่วงนี้ และทั้งหมดเริ่มต้นจากความหวังค่ะ รูปแบบแรกอาจจะคุ้นกับคนวัยทำงาน โดยเฉพาะที่ต้องทำงานกับทีมในต่างประเทศ และมีการพูดคุยผ่านแอปแชทอย่าง WhatsApp ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับ ไลน์ Chat ที่คุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกันดี โดย WhatsApp เป็นแอปแชทที่อยู่ในเครือเดียวกับ Facebook ค่ะ จู่ๆวันหนึ่งก็มีข้อความเข้ามาทาง WhatsApp ของเรานะคะ โดยอีกฝ่ายจะแนะนำตัวว่าเป็น เอช อาร์ ของบริษัทที่มีอยู่จริง บอกว่าเคยเห็นโปรไฟล์ของเราจากแพลตฟอร์มหางาน แล้วก็เล่ารายละเอียดตำแหน่งงานแบบคร่าวๆ ฟังดูเหมือนโอกาสใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าฟังดีๆ จะเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกค่ะ Red flags อย่างแรกเลยนะคะ รายละเอียดงานไม่ชัด แต่พูดเรื่องเงินก่อน เวลาทำงาน flexible มากเกินจริง เริ่มบ่าย เลิกเย็น ทำงานที่บ้านได้ทันที ให้เราเลือกรูปแบบงาน ทั้งที่ยังไม่เคยสัมภาษณ์ แล้วก็ติดต่อมาในช่วงเวลาของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทั้งๆที่บอกว่างานทำจันทร์ถึงศุกร์ ทุกอย่างดูดีใช่ไหมล่ะคะ แต่ดีเร็วเกินไปค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ อันตรายมากสำหรับคนที่หางานมานาน เขาจะมาในคราบของบริษัทจัดหางาน หรือ headhunter และเสนอโปรแกรมพิเศษ อ้างว่าจะช่วยหางานตำแหน่งดีๆ เงินเดือนสูง แต่มีเงื่อนไขเดียวค่ะ คือต้องจ่ายเงินเข้าร่วมก่อน บางเคสถ้าตั้งเป้าเงินเดือนสูง ค่าเข้าร่วมอาจจะถึงหลักหมื่น โดยเขาจะคำนวณจากเงินที่คาดว่าจะได้ในอนาคตค่ะ Red flags ก็คือ ถ้าเป็นบริษัทจัดหางานจริงๆ เขาควรทำเงินจากบริษัทที่จ้าง ไม่ใช่จากคนหางานค่ะ คนที่กำลังหางานไม่ควรถูกสร้างภาระเพิ่ม ถ้าเป้าหมายหลักคือการขายโปรแกรมการจ้างงาน งานจะกลายเป็นเรื่องรองทันที รูปแบบสุดท้ายนะคะ คือการสวมรอยเป็นทีมจ้างงานเองของบริษัทใหญ่ ใช้ชื่อที่ฟังดูน่าเชื่อถือ มีผู้ติดตามบนโซเชียลแพลตฟอร์มจำนวนมาก ตัวอย่างงานก็จะเป็นเสนอให้รีวิว โรงแรม ทั้งในและต่างประเทศ พร้อมค่าตอบแทนที่ดีเกินจริงมาก Red flags ของรูปแบบนี้นะคะก็คือรายละเอียดงานน้อยมาก แต่รายละเอียดเงินชัดมากค่ะ ข้อเสนอแทบเป็นไปไม่ได้ เช่น ค่ารีวิวที่สูงเกินจริง ค่าอินเทอร์เน็ต แล้วยังมีโอกาสได้ไปพักโรงแรมในเครือในต่างประเทศอีกค่ะ ที่น่าสังเกตที่สุดก็คือ การตอบกลับที่เร็วผิดปกติ ทักไปตอนสองทุ่ม ตอบแทบจะทันที และเมื่อไปค้นข้อมูลเพิ่ม ก็พบว่ามีคนเอามาเตือนแล้วว่านี่คือรูปแบบการหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือ งานดีเงินดีมีอยู่จริงค่ะ แต่โดยธรรมชาติของมันแล้วเนี่ย มันไม่ควรมาเจอเราง่าย เร็ว และสุ่มขนาดนั้น ถ้าอยากป้องกันตัวเองนะคะ เราขอฝากไว้สี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง งานที่ดีจริงจะไม่เร่งให้เราตัดสินใจค่ะ สอง งานจริงจะมีขั้นตอนการคัดเลือกคน ไม่ใช่สมัครปุ๊บผ่านปั๊บ สาม เรื่องเงินมักคุยตอนสุดท้าย ไม่ใช่ตอนแรกค่ะ และ สี่ ความรู้สึกเอ๊ะ ไม่ใช่ความคิดมาก แต่มันคือสัญญาณเตือนที่คุณควรหยุด และฟังเสียงในหัวของตัวเองให้ดีก่อนตัดสินใจ งานดีเงินดีมีอยู่จริงค่ะ แต่ไม่ได้มีอยู่ทั่วไป ไม่ได้มาเร็ว และไม่ได้แจกแบบสุ่ม ถ้ามันดูง่ายเกินไป อย่าโทษตัวเองที่ลังเล การหยุดคิดไม่เคยทำให้เราพลาดโอกาสที่ดีจริงๆค่ะ แต่บ่อยครั้งมันช่วยทำให้เรารอดจากโอกาสที่ไม่จริง โอกาสที่ดีจริงๆจะไม่เอาความเร่งรีบมาเป็นเงื่อนไขของการตัดสินใจนะคะ โลกออนไลน์เปิดโอกาสให้คุณได้ค้นพบอะไรใหม่ๆมากมาย ขอเพียงใช้มันอย่างระมัดระวัง และหยุดตั้งสติ เมื่อพบกับเรื่องที่ไม่แน่ใจ จะช่วยปกป้องคุณจากภัยออนไลน์ได้มากขึ้นค่ะ และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ซึ่งจะเป็นความเอ๊ะจากภัยออนไลน์รูปแบบไหน คอยติดตามกันให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย